สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง อดทนต่อการกระทบกระทั่ง
ก็ขอสวัสดี ธรรมทายาทผู้มีบุญทุกๆท่านนะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาสนทนาธรรม กันในเรื่องของความอดทน นะ ทางภาษาบาลีเนี่ยความอดทนเนี่ยภาษาบาลีท่านใช้คำว่าขันติ ซึ่ง คำแปลของขันตินั้นก็คือ การรักษาสภาวะปกติสภาวะของตนเอาไว้ได้ นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะมีสิ่งใดก็ตามเนี่ยมากระทบ นะจะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาก็ดี สิ่งที่เราไม่ปรารถนาก็ดีเมื่อมากระทบแล้วก็จะไม่หวั่นไหวจะไม่กระเทือน นะ เหมือนกับแผ่นดินนั่นเอง ถ้าอุปมาก็คือเหมือนกับแผ่นดิน นะแผ่นดินเนี่ย เวลามีคนเอาน้ำหอมมาลด แผ่นดินก็ไม่เคยร้องโหวกเวกโวยวายก็เฉยๆอยู่อย่างนั้น หรือเวลานำของเสียมาลาดมีกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆแผ่นดินก็ยังเฉยๆปกติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตาม นะที่มีความอดทน ประดุจแผ่นดินได้ เนี่ยเหมือนกับแผ่นดินที่มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวได้ นั่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงจะตรัสว่าคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความอดทนอย่างแท้จริงเป็นคนที่มีขันติอย่างแท้จริงนั่นเอง นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแบ่ง ลำดับของความอดทนเอาไว้เป็นขั้นเป็นขั้น4ขั้นตอนด้วยกัน นะ ความอดทนในเบื้องต้น นั่นก็คือความอดทนต่อ ดินฟ้าอากาศ นะฝนตกแดดออก นะความหนาวเหน็บของอากาศอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเจอแล้ว เราอดทนได้ไม่หวั่นไหวว่าฝนตกเราก็ไม่ทำงาน หรือไม่ทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าอย่างนี้นะถ้าเรามีความอดทนต่อดินฟ้าอากาศอย่างนี้ได้นั่นได้เรียกได้ว่าเรามีความอดทนในเบื้องต้น นะคือมีความอดทนขั้นแรกแล้วผ่านแล้วนั่นเอง นะก็มีขั้นที่สองต่อไป คือเราจะต้องอดทนต่อ ทุกขเวทนาทางกายก็คือความเจ็บความป่วยนั่นเองหรือความลำบากทางกาย นะความปวดหัวความปวดท้องความเหน็ดเหนื่อยต่อหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีความลำบากทางกายแล้วเรายังอดทนได้อยู่นี้ ก็เสริมความอดทนของเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง นะจากภายนอกนะสภาวะแวดล้อม ถ้าเราอดทนได้ก็ผ่านความอดทนในขั้นแรก นะมาถึงตัวเราทางกาย ความเจ็บความป่วยถ้าเราผ่านได้ก็คือผ่านขั้นที่2แล้ว ก็จะเข้ามาขั้นที่3ก็คือความอดทนในระดับของจิตใจก็คือความกระทบกระทั่งทางใจ นะความเจ็บใจจากคำพูด จากความอยุติธรรมความไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ย เราเกิดความขัดเคืองใจขุ่นเคืองใจอะไรต่างๆถ้าเราผ่านไปได้นี้ความอดทนเราก็เพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งอีกเหมือนกัน นะจนมาถึงขั้นสูงสุดของความอดทนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ นั่นก็คือความอดทนต่อความเย้ายวนต่อกิเลสต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ หรือความโลภความโกรธความหลง ถ้าเรามีความอดทนในระดับนี้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสรรเสริญเลยว่านี่คือความอดทนขั้นสูงสุด นะแต่ในวันนี้เราจะได้มาศึกษาในรายละเอียดของ ความอดทนต่อการกระทบกระทั่ง หรือความอดทนต่อความเจ็บใจนั่นเอง นะเราต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนว่าการกระทบกระทั่ง นั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ทำไมเป็นเรื่องปกติเอ่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในสังคม นะ เราอยู่มีคนอื่นๆมากมายถ้าตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ย ก็มาจากต่างพ่อต่างแม่กัน ร้อยพ่อพันแม่ มาจากสถานที่ต่างๆกัน การศึกษาความเป็นอยู่ทัศนคติก็เลยต่างกันไป เพราะฉะนั้นจะทำให้ความคิดคำพูดและการกระทำของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เมื่อมาทำงานร่วมกันหรือมาดำเนินชีวิตร่วมกันนั่นย่อมมีสิ่งที่ไม่ถูกใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติความไม่ถูกใจกันนี้เองก็จะอาจจะนำมาซึ่งความกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำยังไงเอ่ยเมื่อมีความกระทบกระทั่งสิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือการทำใจยอมรับ นะว่า แต่ละคนนี้มาจาก สถานที่ต่างกันมาจากพื้นเพต่างกัน ความคิดเห็นคำพูดก็เลยต่างกันพอเรายอมรับได้ปุ๊บ นะเราก็จะทำใจให้อดทนได้ก็จะผ่านไปได้ใจเราก็จะไม่หวั่นไหวได้นั่นเอง นะลองดูตัวเราของเราเองดูสินะบางครั้งเนี่ย เราเองยังไม่ได้ดั่งใจของเราทุกๆเรื่องเลย นะบางครั้งเราอยากจะตื่นแต่เช้ามาทำนั่นทำนี่เราก็ตื่นไม่ไหว บางครั้งเราอยากจะออกกำลังกายในเวลานั้นเวลานี้เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ หรือบางครั้งเราอยากทำงานบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ นะก็ติดปัญหานู่นปัญหานี่ต่างๆเราก็มีข้อแก้ตัวให้กับตัวเองเราจะเห็นว่าแม้ตัวของเราเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะได้ดั่งใจเราทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยนับภาษาอะไรกับคนอื่น นะซึ่งมาจากคนละพ่อละแม่มาจากถิ่นฐานการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยย่อมมีสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นั่นคือทำใจของเราให้มีความอดทน นั่นเอง นะถ้าเรามีความอดทนอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ใจเราก็จะไม่หวั่นไหวไม่เกิดการกระทบกระทั่ง นะทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะทำไมความกระทบกระทั่งนี่มันเกิดจากอะไร โดยมากเนี่ยความกระทบกระทั่งเนี่ยเกิดจากการถือตัวเนี่ยเป็นหลักเลย ถือตัวว่านี่ตัวของเรา นี่ของของเรา หรือถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกตัวกูของกูนั่นแหละ นะถ้าเรามีความถือตัวมาก นะการกระทบกระทั่งเนี่ยจะมากตาม นะถ้าเรามีการถือตัวน้อยการกระทบกระทั่งก็น้อยตามไปด้วย เราดูตัวอย่างจากอะไรลองดูตัวอย่างจากพวกตลกที่แสดงอะไรต่างๆเนี่ยพอขึ้นเวทีเนี่ยเห็นไหม เขาแซวกันแรงๆ เขาด่าว่ากันแรงๆหรือแม้แต่บางครั้งลงไม้ลงมือ นะ ชกต่อยกันบ้างหรือเอาถาดตีหัวกันบ้างอย่างแรง เขาก็ลงจากเวทีเขาก็ไม่โกรธกันเพราะว่าอะไรเขาวางตัวตนของเขาออกก่อน ตอนที่เขาแสดงเขารู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเขานี่คือการแสดงเพราะฉะนั้นพอไม่ถือตัวว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยความโกรธก็ไม่เกิดขึ้น นะพอความโกรธไม่เกิดขึ้นความกระทบกระทั่งก็ไม่เกิดขึ้นตามมานั่นเองแต่พอลงจากเวทีปุ๊บเป็นไงเอ่ย นะความถือตัวก็กลับคืนมาศักดิ์ศรีมันกลับคืนมาลองไปดุไปด่าไปแซวไปกระแทกอะไรแรงๆเนี่ยรับรองเลยว่าต้องมีโกรธมีกระทบกระทั่งกันอย่างแน่นอน นี่ศักดิ์ศรีมันมานะการถือตัวมาปุ๊บการกระทบกระทั่งก็ตามมาเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะวัดกันจริงๆเนี่ยศักดิ์ศรีเนี่ย นะไม่ได้วัดกันที่ความถือหรือไม่ถือ นะแต่ศักดิ์ศรีนี่มันดูที่ว่า คุณธรรมความดีงามที่เราสั่งสมมานั่นแหละคือศักดิ์ศรีในตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีศักดิ์ศรีที่แท้จริงก็ต้องมีคุณงามความดีมีคุณธรรมในตัวนี่จึงจะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง นี้ความถือตัวนี่แหละเป็นทางมาของการกระทบกระทั่งความเจ็บอกเจ็บใจอะไรต่างๆและที่สำคัญอย่างยิ่งเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าถือตัวแต่ถ้าไม่มีคำพูดเกิดขึ้นเนี่ยแค่มองกันเลยต่างๆการกระทบกระทั่งกันก็ยังน้อย โดยมากนะที่กระทบกระทั่งกันมากก็มาจากคำพูดเนี่ยวจีกรรมเนี่ยเป็นหลักเลย นะคุยกันเล่นๆบ้างแซวกันบ้างเหน็บแนมกันบ้าง นี่แหละก็ทำให้ไปกระทบกับความถือตัวในใจ นะศักดิ์ศรีมันเกิดขึ้น ก็เกิดความหงุดหงิดกระทบกระทั่งกันเจ็บใจกันเกิดขึ้นมาเลย ทีนี้ถ้าเราทำความเข้าใจได้ว่า โลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละนะบางคนชมบางคนติ บางคนด่าบางคนเหน็บแนมมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ยนะมันเป็นโลกธรรม นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้แล้วเนี่ยว่า โลกธรรมเนี่ยมันมี8อย่างนะมีทั้งนินทามีทั้งสรรเสริญมีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเนี่ย คนที่ถูกนินทาอย่างเดียวไม่มี คนที่ถูกชมอย่างเดียวก็ไม่มีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเราเข้าใจว่าคนเรามันก็มีทั้งชมมีทั้งติมีทั้งด่ามีทั้งว่าอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ นะชีวิตเราก็จะมีความสุขเราก็จะไม่ขุ่นเคืองไม่หงุดหงิดไม่เจ็บใจไม่เกิดการกระทบกระทั่งกันในการดำเนินชีวิตและในการทำงานนั่นเอง พอเราทำความเข้าใจอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ใจของเราก็จะเป็นสุขใจของเราก็จะนิ่ง จะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆทีนี้เราจะอดทนยังไงจะทำยังไงเราก็ต้องมาดูว่าเราจะต้องอดทนเนี่ยต้องเริ่มที่ใจก่อน นะถ้าใจของเราเนี่ยเข้าใจได้ว่าพอมีสิ่งที่มากระทบแล้วมันไม่กระเทือนไปถึงใจเนี่ย เราก็จะไม่ขุ่นเคืองไม่หงุดหงิดไม่เจ็บใจนั่นเอง นะสิ่งที่จะสำคัญที่จะทำให้ใจขุ่นเคืองเนี่ยมันก็มาจากความคิดนี่แหละ สังเกตดีๆดิบางครั้งเนี่ย บางคนแซวเรานะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันแซวกันนะโอ้โห นะเป็นความคิดที่เยี่ยมมากฉลาดมากนะเหมือนศรีธนญชัยเลย นะโอ้ฉลาดขนาดนี้นะเราก็ปลื้มอกปลื้มใจคิดว่าศรีธนญชัยเนี่ยฉลาดเก่ง นะพอกลับบ้านไป2วันคิดได้ว่าอ้าว ศรีธนญชัยนี่มันฉลาดแกมโกงนี่หว่าโอ้โหหงุดหงิดขุ่นเคืองขึ้นมาเลย นะอย่างนี้เนี่ยเขาพูดไปตั้ง 2-3 วันแล้วแต่เราเพิ่งจะมาขุ่นเคืองเนี่ยผ่านไป3วันเนี่ย นั้นความขุ่นเคืองเกิดจากใครเอ่ยก็เกิดจากตัวเองเกิดจากใจของตัวเองนั่นแหละพอคิดได้ปุ๊บ นะมีดำริปุ๊บคิดได้ปรุงแต่งปุ๊บ จิตก็ขุ่นมัวตัวเองทำให้ตัวเองทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถรักษาใจของเราได้ให้นิ่งๆไม่หวั่นไหวได้เนี่ยนะมีความอดทนนะ ให้มันผ่านไปได้ นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีคำพูดอะไรผ่านเข้ามาปุ๊บ ถ้าเราให้คำพูดผ่านไปไม่นำมาคิดต่อมันก็เป็นลมเป็นแล้ง แต่ถ้าเราเอาคำพูดมาคิดต่อมันก็เป็นเรื่องเป็นราว เราก็ต้องเลือกดูของเราเองนะถ้านำมาขบมาคิดมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามีเรื่องต่อๆกันไปมีความเดือดร้อนมีการกระทบกระทั่งอะไรต่างๆนะแต่ถ้าเราไม่คิดได้คำพูดต่างๆนั้นมันก็เป็นลมเป็นแล้งผ่านไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใจนั่นเองถ้าเรารักษาใจให้ดี ไม่ปล่อยให้สิ่งที่มากระทบเนี่ยกระเทือนไปถึงใจ เราก็จะมีความสุขอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสเอาไว้ นะว่า ใครก็ตามที่สามารถตัดอัสมิมานะ ในตัวได้เนี่ย จะนำความสุขมาให้อย่างยิ่งเลย อัสมิมานะก็คือการถือตัวนี่แหละ นะถ้าเราตัดความถือตัวของเราได้ปล่อยวางตัวเองได้ นะไม่ถือตัวมากนะยิ่งถือก็ยิ่งเมื่อย ถ้าปล่อยวางไปไม่ถือมันก็ไม่เมื่อย นะเพราะวางได้ตัวตนของเราได้เนี่ย ชีวิตของเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกใจของเราตรงนี้นะให้ใจของเราไม่หวั่นไหว ไม่ ไปเกาะเกี่ยวกับคำพูดของใครให้ใจของเราอยู่กับตัวของเราเองเนี่ย ถ้าใจเราไม่ไปเกาะเกี่ยวกับคนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นเราก็จะ คลายความทุกข์ไปได้เยอะ เราก็จะมีความสุขอีกเยอะเลยทีเดียว นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยพระภาวนาวิยคุณเนี่ยครูบาอาจารย์ของเราธรรมทายาทของพวกเราทุกคนเนี่ย ท่านก็เคยให้วิธีการในการที่จะฝึกความอดทนต่อการกระทบกระทั่งเอาไว้เอง ท่านเองเคยเทศเอาไว้นะว่าสมัยที่ท่านได้มาปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะใหม่ๆเนี่ย ไปที่บ้านธรรมประสิทธิ์ นะทุกๆคนก็มีบุญนะรุ่นพี่ที่มาก่อนก็จัดดอกไม้บ้าง นะจัดที่นั่งบ้างทำความสะอาดอะไรบ้างท่านเองท่านไม่รู้จะรับบุญตรงไหน ท่านก็มาเล็งเห็นว่าเอ๊ะมีคนมาเยอะแยะเนี่ยถอดรองเท้าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ท่านก็เลยคิดจะเอาบุญตรงนี้ พอมีคนเข้าไปปฏิบัติธรรมกันครบแล้วเนี่ย ท่านก็แอบลุกมาเพื่อจะมาจัดรองเท้า นะแต่ท่านบอกว่าโอ้ ครั้งแรกที่จะจัดรองเท้าเนี่ย กว่าจะหยิบรองเท้าคู่แรกได้นี่ มันต้องสู้กับตัวเองเยอะมากเลยทีเดียวต้องใช้ความอดทนสูงมากเลยทีเดียว เพราะว่าศักดิ์ศรีในตัวมันมาก เราเนี่ยมันก็นักเรียนนอกนะ เราเนี่ยมันผู้ชายมันรุ่นพี่มันนักเลงเก่า การศึกษาก็สูงเนี่ยจะมาหยิบรองเท้าของต่ำเนี่ยทำได้ยังไง บางคู่เป็นรองเท้าผู้หญิงอีกไม่สกปรกอีกไม่สะอาดอีกโอ้โห ท่านบอกว่ากว่าจะหยิบรองเท้าคู่แรกเนี่ยมันกล้ำกลืนมันอดทนจริงๆเลย แต่พอหยิบคู่แรกได้จัดเรียบร้อยได้ปุ๊บใจมันโล่ง ใจมันสบายเลย แล้วพอจัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยปุ๊บใจมัน โล่งกว้างผ่องใสพอไปปฏิบัติธรรมปุ๊บใจสบาย นะคนอื่นมาเห็นเข้าก็ชื่นชมอนุโมทนาว่าใครเนี่ยเป็นคนจัด นะท่านก็ปลื้มอกปลื้มใจยินดีอยู่ในใจ และด้วยบุญนี้เองก็ทำให้ท่านปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น ดีขึ้นขนาดที่ว่าครูยาอาจารย์ท่านทราบเรื่องเนี่ย ครูยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยุงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเนี่ย ทราบเรื่องท่านก็ชื่นชม นะท่านก็เรียกพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะมาบอกว่าคุณ นะคุณเป็นคนที่ไม่ถือตัว นะอย่างนี้ทนต่อการกระทบกระทั่งได้ นะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคุณเป็นครูคนได้ นะให้คุณมันมาช่วย ยายสอนธรรมะดีกว่า นะเห็นไหมนี่ว่าบุญอันเกิดจากการลดทิฏฐิมานะในตัวเองเนี่ยไปจัดรองเท้าให้กับทุกๆคน นะใจมันกว้างขึ้นใจมันขยายขึ้นไม่ถือตัวเนี่ย บุญนี้เองส่งผลให้ท่านนั่งธรรมะได้ดีแล้วก็ได้รับความเมตตาจากคุณยายอาจารย์ที่จะให้มาเป็นครูคนมาสอนธรรมะคนได้อีก นะการจัดรองเท้าก็นำมาซึ่งการลดการกระทบกระทั่งความอดทนที่จะไม่กระทบกระทั่งกับใครๆในใจธรรมะปฏิบัติก็จะดีขึ้นแม้แต่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์คนนกยูงเนี่ยท่านก็ย้ำเสมอว่า คนที่จะมาบวชเนี่ย ต้องให้ขัดห้องน้ำให้ ได้ทุกคนเลย นะต้องล้วงคอหานให้เป็น ต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้มากๆนะท่านจะย้ำกับบุคคณะที่ให้การอบรมมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าลดทิฏฐิไปขัดห้องน้ำได้เนี่ย จะทำให้เป็นผู้ที่ไม่มีทิฏฐิมานะ พอไม่มีทิฏฐิมานะไม่ถือตัวปุ๊บการกระทบกระทั่งกันในหมู่คณะที่อยู่ร่วมกันก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะฝึกนะความอดทน ต่อการกระทบกระทั่ง อดทนต่อการเจ็บใจ นะก็ต้องไปฝึกนะขัดห้องน้ำนะจัดรองเท้า นะทำให้ดีเลยทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าใจมันจะสบายมันจะไม่ถือตัว และความไม่ถือตัวเกิดขึ้นใจมันจะเป็นปกติไม่หวั่นไหวไปกับนินทาและสรรเสริญไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่จะมากระทบกระทั่งทางใจ เมื่อมีสิ่งใดก็ตามที่มากระทบก็จะไม่กระเทือนไปถึงใจให้เราได้มีความขุ่นมัวหรือทุกข์ใจได้เลยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ นะธรรมทายาทผู้มีบุญทุกคนเนี่ยหมั่นฝึกในเรื่องของความอดทนต่อการกระทบกระทั่งกันให้ดีกันทุกๆท่านเลยนะ